สยาม เฮ้ยมันมาบอดบ้านพ่อบ่อยดึดฮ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 ึด ปล่อย ปล่อยอย่างก็เห็นเป็น เห็นเลยเห็นเลยอึดฮึดตึงตึงฮึดตึงตึงฮึด พลอยหึงตึตึงตึงฮึตึงตึงโอ้ย เอา ฮัลโหล หนูชื่อเด็กหญิง เพชรปุริสายค่ะ เก่งมาก มามาพูดใหม่ก่อนลูก หนูชื่อเด็กหญิง
คอยใช้
พลอยฉาย หนูชื่อเด็กหญิงพลอย
จะมาจาน
จ๋าหนูชื่อพลอยหนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริสายค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง เพชรปุริสายค่ะ
เอา
จะเอาไปไหนฮึดฮึดตึงตึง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 ฮัดรัดรัดตึงตึงฮัดตึงตึงฮัดตึงตึงฮัดรัดรัดตึงตึงฮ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 ัดรัดรัดตึงตึงฮัดฮัดฮัดรัดตึงตึงฮัดฮัดฮัดรัดตึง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 ตะรัดตึงตึง ตึงตะรังตึงตึง ตึงระบรึงตึงตึงฮัดตึงตึงเด็กหญิงหนูชื่อเด็กหญิงหนูชื่อเด็กหญิงอ้าวเห็นขวดนมก็ไปกินนมไปแล้วเขาเฮี้ยนอีกแล้วโอ้ยจะเป็นหลายบทบาทเอาเข้าไป หนูชื่อเด็กหญิง พลอยปุริสายค่ะ เอาเอาพี่พลอยเอาน้องเพชรกินข้างในนอนกินนมก่อนลูกไป กินนมก่อนนะแล้วค่อยเล่นนะลูกนะ นอนเพิ่งตื่นกินนมไหม นอนลงค่ะกินนมค่ะกินนมก่อนนะลูกนะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะพี่พลอยนอนลงนะลูกน้องเพชรนอนนะกินนมก่อนลูกกินนมก่อนนะ กินนมให้อิ่มก่อนแล้วค่อยเล่นนะคะ จึ๊บอืม เออนั่นแหละนั่นแหละกินอยู่ในนั้นแหละวายวาย หนูชื่อเด็กหญิง
โอ้ย
พลอยปุริสายค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรปุริสายค่ะเข้าไป เพชรปุริสายค่ะ
พี่ชายค่ะ
เพชรสายค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเพชรปุริสายค่ะ
พี่ชายค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริสายค่ะ
อืม
มวนบ่พี่น้องมวนกบเด้อยู่กับข่อยบ่ต้องซีเรียส มันบ่เป็นยุงร้ายพี่น้อง ต้องซีเรียสอะไรทั้งสิ้นเล่นกับเด็กมีความสุขไปวันๆ วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยทำอะไรกันอย่าเพิ่งทำนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งต้องเข้าไปลูกอย่าเพิ่งเข้าไปฉันกินนมกับยายก่อน
เข้าไปนะ
เอออย่าเข้าไปนะลูก
เข้าไป
เออให้พี่พลอยอยู่ข้างในเดี๋ยวน้องเพชรอยู่ข้างนอกนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะลูกนะ เพิ่งเข้าไปนะ กินนมก่อนนะลูกเนาะ
เป็นไปเลย
พี่พลอยอิ่มแล้วเหรอคะ
เป็นไป
พี่พลอยอิ่มหรือยังคะ
เป็นไปนะเป็นไป
เออพลอยจ๋า พลอยจ๋ามามามา
ไป เป็นใจ
โอ้ยเอาพลอยจ๋า
เป็นไป
โอ้ยพลอยจ๋า อืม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  หนู
เข้าไป
จ๋าหนูอยู่ดีๆก่อนลูกหนูอยู่ดีๆหนูอย่าเพิ่งเข้าไปหนูกินก่อนหนูกินให้อิ่มก่อนลูก อย่าอย่าทั้งกินทั้งเล่นแม้ไม่เอาแม้กินถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าอิ่มแล้วก็วางค่ะ นะ
เข้าไป
ไม่เข้าไปเออไม่เข้าไปยายไม่เข้าไป เข้าไปสองคนเลย แต่อย่าทำกันนะน่ะ เนี่ยอย่าทำกันโอ้ฮักฮักฮัก ฮักคอฮักคอฮักฮักฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทง
อย่างนั้น
เสียงดัง <laughs> น้องเพชรบอกว่าอย่าเสียงดังเสียงดังนะอืมอืมอืม
อ๋อ อยู่นี่
โอ้ เอ้ยเอานมไปเปลี่ยน หัวนี่บ่บาดเลยเนาะ หัวดีแท้เจ้าอ่ะ ฮักคอฮักคอไอ้เชงฮักคอฮักคอไอ้เชงฮักคอฮักคอไอ้เชงฮัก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 คอขันแขว เดี๋ยวน้ำเขายิ่งกับขันแขวใครก็ได้
ของเพชรไทย
อืมของเพชรพลอยค่ะอันนี้ของใครลูก
ของเพชร
ของพลอย กินให้อิ่มนะกินให้อิ่มแล้วค่อยออกไปเล่น โอ้ยเว่าแล้วก็ว่าฟังความโค้นออก ขันแขว